Z T V.
บริษัท นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจัดกิจกรรมให้สื่อมวลชนได้ทดลองขับเพื่อสัมผัสสมรรถนะนิสสันนาวาร่าใหม่ รถกระบะแกร่งสุดเข้มที่ให้คุณได้ใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีใครกล้าคิดพร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยค่ะ นิสสันนาวาร่าใหม่ สืบทอดสายพันธุ์แกร่งจาก ดี เอ็น เอ อันเป็นเอกลักษณ์ของกระบะจากนิสสันหลากหลายรุ่นตลอด แปดสิบ ปีที่ผ่านมา พิเศษสุดเพิ่มความดุดันกับนิสสันนาวาร่า Black Edition เติมเต็มความแกร่งสปอร์ตเร้าใจยิ่งกว่าเดิม ด้วยชุดแต่งโทนสีดำภายนอกรอบคัน เพิ่มความโฉบเฉี่ยวสปอร์ตแข็งแกร่ง สปอร์ตเร้าใจกว่าเดิม ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ล้ออัลลอยสีดำมาดเข้มขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่เพิ่มสไตล์เท่ และยังมีชุดคิ้วซุ้มล้อเป็นอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ รวมทั้งมีเสาอากาศแบบครีบฉลามที่ดูทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ภายในคงความเท่ดุดัน ด้วยชุดแต่งโทนสีดำเสริมตามจุดต่างๆในห้องโดยสาร เต็มสมรรถนะทรงพลังมั่นใจทุกสภาพการขับขี่ด้วยเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นิสสันนาวาร่าใหม่รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง มีให้เลือกหลากหลายรุ่น ทั้งในตัวถังแบบ King Cab สอง ประตู แบบธรรมดา และตัวถังยกสูง รวมถึง Double Cab สี่ ประตู เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด และแบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด ที่มีทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และ สี่ ล้อ ครบครันสำหรับทุกรูปแบบของการใช้งานในทุกเส้นทาง มีให้เลือก สี่ รุ่นหลัก พร้อมแล้วที่จะให้ประสบการณ์ใหม่ในการขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทาง นิสสันนาวาร่าใหม่ ให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่มีใครกล้าคิด